แค่การสมมุติ เธอได้เข้าใจแล้วใช่ไหม ถามตัวเองดีๆบางคนรู้สึกว่าไม่อยากจะฉีกบางคนรู้สึกกั้นน้ำตาไม่อยู่เพราะเสียของที่รักไป นี่แหละลูก คือความจริงครับ แพลนที่หนูต้องได้เจอ มิกกี้ครับอยู่กับตัวเอง อยู่นี่คือความจริงครับ วันหนึ่งหนูต้องสัมผัสกับมัน หากหนูเตรียมตัวไว้ก่อนย่อมเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ ปังปอน หนูรู้ใช่ไหมลูก หนูจะรักทิกเกอร์ขนาดไหนสุดท้ายคนที่หนูรักมากที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ อยู่หนูจะติดเล่นขนาดไหนแต่คนที่หนูรักมากที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ วันนี้พระอาจารย์จึงอยากจะฝากบอกน้องเณรทั้งเก้ารูปซึ่งเป็นศิษย์ที่รักเหลือเกิน อยากจะบอกว่าลูก ไม่ต้องกลัวอย่าได้อายน้ำตาที่หลั่งออกมาคือน้ำตาของความกตัญญูครับ อยากจะบอกศิษย์ที่รักว่าโชคดีจังเลยลูกที่หนูได้บวชเป็นเณร ได้ทำความสุขให้เกิดขึ้นกับกระดาษคนอยู่ในกระดาษทั้งหกอย่าง อีกแค่สามวันนะลูก พระอาจารย์อยากจะบอกว่าขอให้เธอ อดทน เข้มแข็งเพื่อของที่รักในกระดาษให้ได้ เท่านี้คนที่อยู่ในกระดาษก็จะสุขใจสุดๆ เอาละทั้งหมดทุกคนครับ ด้วยเวลาด้วยกิจกรรมของเราบีบคั้น เราอาจจะมีการพูดคุยกันอีกนะครับ ทั้งหมดทุกคนครับ หลับตาลงเบาๆยืดตัวตรงๆนึกถึงสิ่งของเหล่านั้นครับ แล้วพูดตามพระอาจารย์ในใจนะ ขอให้ท่านมีความสุข พูดในใจดังๆเลยครับ ขอให้ท่านอย่าได้ทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ขอให้ท่านเข้มแข็งและเบิกบาน ขอให้ท่านอยู่กับเราไปนานๆ นี่เป็นเพียงแค่การสัมผัสเล็กๆของการสูญเสียเรายังรู้สึกขนาดนี้ เพราะฉะนั้นลูกขอขอบคุณมากครับ เณรที่ดื้อ ทั้งเก้ารูปวันนี้เขาก็ทำให้รู้แล้วว่า เขาไม่ได้ดื้อจนสอนไม่ได้ หนูรู้แล้วใช่ไหมลูกว่า ของที่หนูรักที่สุดในชีวิตคืออะไร ขอทุกคนก็ให้ลืมตาขึ้นมองพระอาจารย์นะครับ ไม่เป็นไรลูกน้ำตาคือ สิ่งที่ทุกคนมีครับ ร้องไห้สิดีครับ ท่อน้ำตาจะไม่อุดตันครับ จริงๆพระอาจารย์พูดคิดอย่างนี้ เพราะเราไม่รู้ไงปังปอน ว่าคนที่เรารักจริงๆคือใครมีพ่อคนหนึ่งลูกเนนซื้อปิกอัพได้ครับตื่นเช้ามาพ่อไปทำอะไรรู้ไหม พ่อล้างรถลูกพ่อล้างรถทุกเช้าเลย ลูกสาววัยสามขวบเห็นพ่อล้างรถ วิ่งลงมาด้วยมิกกี้อยากช่วยพ่อล้างรถใหญ่เลย แต่ปรากฏว่าในมือลูกไม่ได้มีผ้าไม่ได้มีแฟบ แต่ในมือลูกมีฝาเป๊ปซี่ครับ ขูดสีรถพ่อปังปอน พ่อมองไปเห็นครับเฮ้ย กระชากมือลูกมาครับ ใช้สกุไลตีที่นิ้วครับ ที่หมุนน็อตลูก แล้วรัดแขนลูกด้วยลวดครับ ดึงขึ้นไปลูกดึงลูกด้วยความโมโหครับกระชากลูกขึ้นไปบนห้องนอนอยู่นี่ไม่ต้องออกมา แล้วพ่อก็วิ่งลงมาดูรถเอิร์ธรูปรถใหญ่เลยครับ พ่อนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยทำลูกแรงไปผ่านไปสิบชั่วโมงครับค่อยนึกได้ วิ่งขึ้นไปบนบ้าน มือลูกช้ำหนองครับ บวม พาไปหาหมอหมอต้องตัดมือลูก พ่อผ่านไปสามเดือนปังปอนพ่อเอารถไปเข้าอู่ทำสีใหม่ครับ กลับออกมาเหมือนเดิมตื่นเช้าพ่อก็มาทำเหมือนเดิมสามเณรเอนเจอร์ลูกคือล้างรถ แล้วก็ลูบเหมือนเดิมครับ ลูกสาวก็เดินมาด้วยความใส่ซื่อปังปอน เดินมาอยู่ข้างพ่อแล้วก็ยื่นมือไปหาพ่อแล้วก็ถามพ่อว่าพ่อจ๋า สีรถพ่อก็งอกแล้ว แล้วเมื่อไหร่มือหนูจะงอกล่ะพ่อ หนูรู้แล้วใช่ไหมลูกว่า อะไรกันแน่ที่สำคัญในชีวิตของหนูลูก โชคดีจังเลยที่หนูรู้ก่อนคนอื่นครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพระอาจารย์จึงอยากจะบอกว่าเราโชคดีมากๆครับนะ ขอให้ทุกหมดทุกคนหายใจเข้าลึกๆคำสอนสุดท้ายนะครับของพระอาจารย์นิรุตนอกนั้นพระอาจารย์ก็จะ แวบๆแวบๆอยู่แถวนี้แหละนะ ยิ้มไว้ลูก รักพ่อแม่ไม่ใช่เรื่องเสียหายร้องไห้เพราะพ่อแม่ไม่ใช่เรื่องน่าอาย เอาละทั้งหมดทุกคนครับ เราทำดีวันนี้คนดีเลยมาหาเราลูกหลายคนเคยเห็นโยมพี่อยู่ตามจอทีวีวันนี้โยมพี่มาให้กำลังใจเราตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ขอทุกคนค่อยๆหันหน้าไปทางด้านหลังครับ อายโยมพี่อายโยมพี่เช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตาอายโยมพี่หัวเราะเรา นั่งตัวตรงๆโอ้แพนไอ พี่แพนเค้กพี่
สีเขาไม่สวยเลย
ครับ
เรื่องมันเป็นเรื่องที่เราอยากให้แผนดูนะ ที่ดีนะ แผนนะ เตไว้ชุก
ค่ะเดี๋ยวยังไม่ครบ
จะได้เป็นเรื่องที่นะ